รู้ไหมว่าการนวดไหล่และคอเป็นเวลา 10 นาทีทุกวันนั้นสบายแค่ไหน นี่คือเครื่องนวดไหล่และคอที่ได้รับการอัปเกรดใหม่ มีหัวนวดหกหัว จำลองการนวดมือมนุษย์จากตื้นไปลึก นวดกล้ามเนื้อทราพีเซียส ปรับความแรงได้สามระดับ ปรับให้เข้ากับกลุ่มรับแรงต่างๆ ด้วยการประคบร้อนสองระดับ ไม่ต้องกังวลว่าหลังจะเย็นในห้องแอร์ นวดเป็นเวลา 10 นาทีทุกวัน สบายแบบนี้รู้ได้หลังจากใช้เท่านั้น ตอนนี้ยังคงเป็นโปรโมชั่นของผู้ผลิต ไม่มีพ่อค้าคนกลาง สามารถนำกลับบ้านได้ด้วยราคาค่าอาหารมื้อเดียว ไม่ชอบไม่พอใจ คืนได้ใน 7 วันโดยไม่มีเหตุผล ผู้ที่มีลูกจะก้มหัวบ่อยๆ คนที่คอแข็ง รีบสั่งซื้อได้เลย